สูตรขนมปังไผ่เขียว เขียวเม็ดโฟม ผสม กล้วยน้ำว้า
อืม ออกคำหมดเลย อ๋อ
รีวิวประกอบโต๊ะ อ๋อ รู้ละ โอ้ย โอ้ยงั้นเก็บได้เลย <laughs> สวยงาม อันนี้ก็นั่งชงรอครับ ตอนนี้เราก็ รอปลาคลองจระเข้นะครับ ปลาไซโล ใช้ปลาเค็ม <laughs> เดี๋ยวเราจะทอดน้ำปลานะครับ
แล้วแต่
เราจะทอดปลาด้วยหม้อดินนะ เรามีแต่หม้อดิน ปลาเรานะครับว่างอีทีนะครับผม
ตัวใหญ่ครับกลางเยอะ
จ้างเยอะ <laughs> รถก็วิ่งผ่านนิดนึงนะท่านผู้ชม
ระวังปลาปิวนะ
ผู้ช่วยเชฟก็
แห้วครับตอนนี้
เป็นผู้หาวัตถุดิบให้เรานะนี่ ปลานี้มีไซส์ประมาณสัก เกือบ1 ขีดนะ <laughs> โอ้ต้องกินกัน2 คนครับเรา กำลังเอาชีวิตรอด นะกลางเมืองหลวงนะครับผม นี่
ไม่ได้กลางป่า
ไม่ใช่กลางป่านะกลางเมืองหลวง
เดี๋ยวเปลี่ยน
นี่ครับนี่คือ วัตถุดิบของเรานะฮะ สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งหยอดน้ำปลานิดนึงนะเพราะว่าเราจะทำปลาทอดน้ำปลานะครับผม
ปลาตัวใหญ่ไม่มาครับ ไม่เข้า เหตุไหนหมายดังตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นหมายดับนะครับ
ไม่ได้ดัง ไม่ดังเลยช่วงนี้ปลา
ปลามันน้อย
ดังจนปลามันไม่มีแล้วแหละ
ดังเยอะปลามัน
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
ปลาทอดของเราครับผมโอ้โห ช่วงระหว่างรอ ปลาทอดเราสุกนะ เดี๋ยวเราก็ <coughs> อาจจะมาช่วยกันเก็บขยะนิดนึงครับแถวๆนี้ เพราะว่าบริเวณ คลองจระเข้ ที่เรามาเนี่ย ก็จะเป็น หมายตกปลานะหมายตกปลาชื่อดังนะครับผม แต่ก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผม ขยะที่ คนนำมารับประทานหรือนำมาแกะถุงอะไรก็ช่วยกันเก็บนะครับ เพราะว่าแถวนี้ก็มีบ้านนะครับของเป็นแหล่งชุมชนเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างหมายนี้นะครับผมอันนี้ไม่ใช่หมายที่ผมมาตกนะผมตกอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมตกอยู่นู่นนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีนักตกปลานะที่มาตกปลากันแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ ช่วยกันหรือว่าลืมเก็บขยะนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่เราก็ ช่วยกันแล้วกันนะครับช่วยกัน เก็บช่วยกัน <coughs> นำไปทิ้งให้มันถูกที่นะครับผมเห็นแล้วมันก็นะ มันอาจจะเป็นด้วยนิสัยของคนนะครับผม มักง่ายนิดนึง มีหมายสวยๆมีพื้นที่ตกปลาดีๆนะครับผม แต่ก็ไม่ช่วยกัน รักษาความสะอาดนะครับ ก็จะช่วยเก็บไปก่อนนะครับแต่ก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะนักตกปลานะครับของทั้งหลายก็ ฝากเก็บขยะกันกลับด้วยนะเอามาแล้วเอากลับด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเช่นไอ้เนี่ยถุงเหยื่อตกปลาอะไรพวกเนี้ย เอามา ใช้ตกกันแล้วนะได้ปลาได้ตัวกันไป ก็อย่าสร้างความเดือดร้อนให้เป็นภาระให้กับชุมชนนะครับหรือ แหล่งตกปลาอื่นๆนะครับ ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย เนี่ยขยะได้เยอะเลยกวาดเนี่ยไปขายได้นะ เราตกปลาเชิงอนุรักษ์นะครับผม แต่ปลาที่เราได้ก็ทำกับข้าวนะ <laughs> เราก็อนุรักษ์เป็นบางสายพันธุ์นะครับผม <laughs> ตอนนี้ดูดิฮะปลาทอดของเราโอ้ยเหลืองเลยนะครับเหลืองเลยเห็นไหม โอ้ยอุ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 ้ย เหลืองโอ้สวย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  สุกแล้วเนี่ยใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวผมต้อง เอาขยะนี้ไปทิ้งให้ถูกจุดนะครับมันมีจุดทิ้งขยะอยู่นะ จริงแล้วก็ไม่ได้ไกลนะครับแหล่งตกปลาพวกนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน หนักหนาอะไรนะไม่เอาไปทิ้งกันทิ้งตรงเรี่ยราดนะมันลงแม่น้ำลำคลอง เป็นขยะสังคมไป เซ็งเป็ด โอ้ยปลาเราสุกแล้วครับตอนนี้ เพื่อน เอาปลาขึ้นแล้วหมอบแล้ว ได้อยู่ โอ้ยมาแล้วครับ นี่ครับผม ปลาทอดครับผมปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลทอดน้ำปลานะครับกรอบๆเลยมันไร้ก้างนะรุ่นนี้ ปลาไร้ก้าง อันนี้ก็ต้องแบ่งคนละตัวนะครับกับน้านนท์นะ ฟิชชิ่งไลน์ผู้ชายสายงัดนะเขาอุตส่าห์ ตกได้มาทั้งสองตัวฮะวัตถุดิบของเรา นี่
อิ่มแล้ว
ก็คนละตัวนะครับ
อิ่ม
อิ่มแน่นอน
แล้ว
<laughs> สองตัว น้ำแข็งก็หมดโอ้ยเนาะ อันนี้เป็นปลานิลนะครับผมอันนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับผม ตะเพียนนี้อย่างกรอบนะครับผม แบบกรอบๆเลยนะฮะ
ไหน พอประทังชีวิตไปได้ไหม ทำไมปลาไม่กินวะ แต่ไม่เคยลองกลับมาซ้ำโดยที่ใช้สูตรมะขวิดนะ เพราะอันที่แล้วที่มา มันโดนมะขวิด
นะเนี่ย กรอบแบบ สุดยอดนะท่านผู้ชม
ตรงว่าปลานิลเหรอ ปลานิลอ่ะปลานิลอ่ะ ปลานิลก็ดูดิ โอ้ยปลานิลก็กรอบไปดูดิ ใช้ได้อยู่อ่ะ มันก็ มันก็คือปลาทอดนะครับ แต่ว่ามันจะมีความอร่อยเพราะว่า เราหิว <laughs> ถ้าหิวเนี่ยอะไรก็อร่อยนะ
ใช่
จริง ใครทำก็อร่อย <laughs> ต้องบอกใครทำก็อร่อย
ใช่ ใครทำก็อร่อย เอาให้หมดเลยเฮีย
เอ้ยมันก็อร่อยอยู่
ตะเพียนยัง ลองเพียนยังนี่เพียนเอาเพียนตะเพียนด้วย
อยากกินปลาคลองจระเข้อ่ะ นะ เดี๋ยวมีตังค์สักบาทไหมเดี๋ยวขอซื้อปลาก่อน แต่ก็มีน้าก็ได้ไปอยู่นะ
ใช่
ไส้ทอดไส้ทอดอ่ะไส้ทอด 3-4 นิ้ว ไปเยอะอยู่
อืม
แต่ไม่น่าจะใช่คนที่เขาทิ้งขยะไว้ตรงนี้นะไม่ใช่
ฮะ
ไม่น่าใช่คนที่เขาทิ้งขยะไว้
ไม่น่าใช่
ขยะมันน่าจะมีก่อนหน้านั้นไปแล้ว
ไม่น่าใช่แต่เต็มอ่ะเห็นดูอยู่
<laughs>
นะอย่าลืมนะครับเก็บขยะอะไรด้วย ของผมแม่ขยะเต็มหลังรถครับ ไม่เคยไปที่อื่น
ทิ้งหลังรถตัวเอง
จริงแล้วเมนูมีเยอะแยะนะครับผมแต่ไม่ค่อยมีเวลาทำนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าไปเจอที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ